SmosLock Shop เพจฟาร์มเงินและเลเวลทุกเกมใน Roblox ง่ายและไว เว็บ smart ของคน smart ใบเสื้อกันหนาวสุด cool ใครใส่ก็เท่แบบเบิ่มๆคือลือ แค่10 Robux มีลายโคตรเท่กูอ้วนและขี้หี แค่ซื้อก็ลุ้นรับ Robux ฟรี ลิงก์อยู่ด้านล่างนะจ๊ะ ปุ้มสวัสดีครับผมชาและตอนนี้เราอยู่ในเกม Hero Legacy นะครับ วันนี้จะมาอัปเดตนะครับ ก็คือเกมนะครับ มีการอัปเดตใหม่เป็นเวอร์ชัน0.8 นะครับ แล้วมันเป็นการอัปเดตครั้งใหญ่จนถึงกระทั่งผมต้องทำคลิปออกมาให้ท่านผู้ชมดูเลยครับ ถามว่ามันยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะครับ มาดูกันเลยครับ ที่เวอร์ชัน0.8 นะครับ จะมี Shoot Style Fighting Style มาครับ มันก็คือสไตล์การต่อสู้ของมิโดริยะพระเอกของเรานั่นเองครับ ก็คือการใช้ลูกเตะนะครับ แล้วมันเท่มาก แล้วต่อไปนะครับเป็น Hell Flame นะครับ Legendary Quirk นะครับ ก็คืออัตลักษณ์ไฟนะครับของพ่อของโทโดโรกินะครับ ครั้งนี้ผมพูดถูกแล้วนะ ครั้งก่อนผมพูดว่าโทโดริยะ ขอโทษนะครับ ขอโทษ ขอโทษ ต่อไปนะครับ quest นะครับ จะถูกเพิ่มขึ้นมาเยอะขึ้น ว้าว อันนี้รอมานานแล้วครับ เพราะว่าผมอยู่ที่เดิมมานานแล้วแล้วเบื่อมากนะครับ อันนี้ดีมากนะ ก็คือจะมี quest ใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆเลยนะครับ ต่อไปนะครับก็คือเลเวลนะครับ จากที่ตัน 350 เพิ่มเป็น 600โอ้ อันนี้คือแบบผมว้าวมากนะครับ เพราะว่า damage มันก็จะเพิ่มขึ้นอะไรก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ เราก็สามารถอัพอะไรได้ของเราได้เยอะขึ้นมากๆเลยนะครับสำหรับใครนะครับที่เลเวลตันแล้วนะครับ อยากรู้วิธีการอัพเลเวลแบบเร็วๆนะครับ สามารถไปดูคลิปนี้ได้นะจ๊ะคลิปนี้เลยคลิปนี้เลย <laughs> อันสุดท้ายนะครับ Bug Fix and Balance นะครับเขาจะซ่อมบั๊กแล้วก็ทำให้เกมเป็น balance ขึ้นนั่นเองครับ แค่นี้เองครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็นี่คือเสื้อของผมนะครับ นี่เสื้อกูอ้วนนะครับ จะมีลายโคตรเท่แล้วก็ขี้หีนะครับ สามารถไปซื้อกันได้นะจ๊ะ เดี๋ยวเอาลิงก์ไว้ให้นะจุ๊บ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 โอเค เดี๋ยวจะมาสอนวิธีหา Shoot Style นะครับ เราจะใช้ Shoot Style ได้ไงนะครับ เพราะว่า Shoot Style มันไม่ใช่อัตลักษณ์นะครับ มันเป็นแบบเหมือนท่าหมัดของเรานะครับ จะเป็นอีกอันหนึ่งนะ ซึ่งมันดีมากนะครับ เอาไว้ combo ดีมากนะครับ วิธีหา Shoot Style นะครับ จุดเกิดใช่ปะเราก็ตรงไปเลยครับ นี่ เราตรงไปเลยครับ ตรงไปเสร็จปุ๊บ มองมาทางด้านซ้ายครับ จะเห็นสีเขียวๆหน่อย เห็นปะ นี่ครับ อันนี้เลยครับ อันนี้คือ Shoot Style Trainer นะครับ มันก็จะบอกว่า เออ ไอ Shoot Style เนี่ยมันเป็นศิลปะการต่อสู้นะ เออ มันก็จะมี skill ต่างๆของมันนะครับ มันจะขายให้เราในราคา 400,000 เยนในเกมนะครับ แล้วก็ 750 โกนะครับ มันก็จะสอนเรานะครับ Shoot Style เห็นไหมมันบอกว่า Shoot Style Trainer นะครับ มันก็จะสอนเราเลยนะจ๊ะ เนี่ยตรงนี้เลยนะครับ ง่ายๆนะครับ แล้วอัตลักษณ์ต่อไปนะครับ วิธีหา Hellflame นะ มาตรงนี้เลยครับ นี่มาที่โรงพยาบาลนะครับ ปึ๊บเข้าไปปุ๊บนะครับคุยกับด็อกเตอร์นะครับโอ้ด็อกเตอร์จะมาขอ new quirk หน่อยนะครับ เห็นไหมครับเลื่อนลงมาใช่ไหม จะเห็น Hell Flame เลยเนี่ยเลื่อนมาจากข้างบนเนี่ย อันนี้คืออัตลักษณ์แบบ common นะครับเลื่อนลงมาปุ๊บ Hell Flame อยู่อันสุดท้ายเลย นะ โอ้โหแน่นอนครับผมไม่พลาดเดี๋ยวผมจะเอามารีวิวทั้งสองอัตลักษณ์เลยนะครับ โอเคนะสำหรับวันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ผมได้พูดอัปเดตที่เหลือทั้งหมดแล้วนะครับก็เกมมันก็จะ balance ขึ้นนะครับแล้วก็มอนตียากขึ้นเลเวลฟาร์มยากขึ้นอะไรนะครับนิดหน่อยนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับคลิปหน้านะครับผมจะมารีวิวชุดสไตล์ของมิโดริยะนะครับแล้วก็ Hellflame ของพ่อของโทโรริกินะครับผมจำชื่อเขาไม่ได้ละ นะครับรอติดตามกันด้วยนะครับนะแล้ววันนี้มีโค้ดด้วยนะจะบอกให้เลย <laughs> โค้ดอยู่ด้านล่างเลยนะจ๊ะก็ subscribe ผมด้วยนะครับบ๊ายบาย ไอ้เหี้ย